มาเรามาบู๊กันยูเฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้มันหกสิบอยู่กดปุ๊บแม่งเหลือแค่นี้เลยเออช่างมันช่างมันเฮ้ย นะการ์ดจอผมห่วยก็อย่างนี้แหละ ไม่เป็นไร ถ้าไม่อัดนี่คือลื่นหัวแตก แม่ง เออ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  โอ้ใจเอาเหี้ยอะไรวะ โอ้โหเอ๊ะที่ตายสองอีกอีกสองเมื่อกี้คือขับเจ็ตนะอืม เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้วโอเค เจ็ดต่อเลยอ้าวเหี้ย เย้ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เหี้ยมาแบบงงๆไอ้สัส โอ้ยเฉียดกลางอากาศ แล้วก็กลายเป็นโกโก้คันไอ้แสบ อืม มา เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เอ็ง เอ็งกูขึ้นกับมึงก็ได้ไอ้สัตว์ โอ้โหนี่มึงขับแล้วเนี่ย เอาเอาเอามองทางเดี๋ยวเหี้ย ไอ้เหี้ย ปึ๊บกูโดดเลยยูหูเอาเฮ้ยเมื่อกี้รองเท้าอะไรเนี่ย ตรีโอ้โห โอ้ ยูยู เอ้ย โอ้ยิงมั่วฮะ โดนให้ร้อยนึง เจ็ตแม่งเร็วกว่าอยู่แล้ว